สวัสดีครับ อยู่กับผมเซลสิงห์นะครับผมวันนี้จะมารีวิว Pajero Sport รุ่น Prime นะครับผม สองพันยี่สิบห้า พร้อมตกแต่ง two-tone ให้เป็นตัว Elite ด้วยนะครับผม คันนี้พิเศษยังไงแต่งอะไรบ้างไปรับชมกันเลยดีกว่าครับไปโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่หน้ารถของ Pajero Sport ของเราแล้วนะครับผมคันนี้นะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์รหัส สี่ เอ็น สิบหก เช่นเคยนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ เป็นเกียร์ หก speed นะครับผมเกียร์ตัวใหม่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นอัตราการเร่งดีขึ้นนั่นเองผ่าน Euro Five แล้วครับผมโอเคด้านหน้าของเรานะครับผมตกแต่งด้วยตัวอักษร Pajero Sport ตัวนี้เป็นตัวอักษรแท้ตัวเดียวกับตัว Pajero Elite เลยเป็นสีดำเงาตัดกับสีขาวได้เป็นอย่างดีนะครับผมกระจังหน้านะครับผมปกติจะเป็นสองสีนะครับด้านบนจะเป็นสีดำเงาด้านล่างเป็นสีสี silver นั่นเองแต่เราพ่นให้มันเป็นสีดำเงาคู่กันไปแล้วนะครับผมสวยงามมากแล้วก็คิ้วตัว C นะครับผมที่อยู่ด้านนี้นะครับปกติเป็นสีโครเมียมเราพ่นเป็นสีดำเงาให้นะครับผมเพิ่มความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวเข้ากับชุดแต่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองถัดมานะครับผมด้านล่างก็คือตัวครอบไฟนี่เองเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับผมไฟหน้าของเขาก็จะเป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ให้ความสว่างชัดเจนพร้อมไฟ cornering lamp ด้วยนะครับด้านล่างนะครับผมชุดแต่งนะครับผมเป็นชุดแต่ง Sport Rider M นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวแบบมีไฟ daylight นะครับผมจะเป็นรูปตัว C ตรงนี้เลยเข้าคู่กับตัวกระจังหน้าได้เป็นอย่างดีนะครับผมจะมีสีดำนะครับผมแล้วก็ตัวสีแดงแล้วก็สีดำด้านล่างนี้สวยงามมากๆเลยกับชุดแต่ง Sport Rider M นะครับผมโอเคครับผมถัดมาดูกันที่ด้านข้างนะครับผมด้านข้างของเรานะครับผมตกแต่งเป็นคิ้วซุ้มล้อดำเงาให้นะครับผมตัวนี้เป็นตัวชุดแต่งพิเศษที่เพิ่มเติมเข้าไปแบบเดียวกับตัว Pajero Elite เลยนะครับผมตัวล้อนะครับผมล้อแม็กขอบสิบแปดตัวนี้เป็นล้อเดียวกับตัว Elite เลยนะครับผมแต่ปกติจะเป็นสีจะเป็นสีออก silver นะครับตอนนี้เราพ่นดำเงาให้เป็นตัว Elite เป๊ะๆเลยนะครับเราพ่นสีจากศูนย์สีและตัวถังของเราเองนะครับเป็นสีเดียวกับ Mitsubishi ใช้เลยและประกันสีสองปีด้วยครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องสีจะผุจะร่อนสามารถมาเคลมได้แน่นอนครับถัดมานะครับกระจกมองข้างสีโครเมียมใช่ครับตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นสีดำเงาแล้วนะครับผมตัวนี้สวยงามมากยิ่งขึ้นพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ด้านข้างแล้วก็รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งตัว Blind Spot Warning และตัว Lane Change Alert ให้แล้วนะครับเพิ่มความปลอดภัยในการเลี้ยวมากยิ่งขึ้นนั่นเองด้านบนพ่นดำเงาครึ่งคันนะครับผมเพิ่มความสปอร์ตให้เป็นตัว Pajero Elite มากยิ่งขึ้นนั่นเองซื้อราคาล้านสามนะครับแต่ได้ราคาล้านห้าเลยนะครับบอกเลยว่าราคาเดียวกันเลยถ้าตกแต่งแบบนี้ดูไม่ออกครับผมกันศาสตร์ข้างนะครับผมติดตั้งของ Mitsubishi แท้มาให้ถ้าของแท้ดูง่ายจับเข้าไปตรงนี้จะเป็นนูนๆคำว่า Mitsubishi นั่นเองจะไม่มีคำว่าโลโก้ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับถัดมามือเปิดประตูนะครับผมอ่าปกติเป็นสีโครเมียมนะครับพ่นดำเงาให้นะครับผมพร้อมปุ่ม keyless ทั้งซ้ายและขวาเลยถ้ามีกุญแจอยู่กับตัวสามารถกดเปิดได้เลยนะครับแล้วก็เบ้ามือเปิดนะครับตัวนี้ก็เป็นลาย Kevlar ของ Mitsubishi เป็นของแท้เช่นเดียวกันนะครับผมเข้ารูปเข้าทรงได้เป็นอย่างดีไม่ต้องกลัวหลุดล่อนเลยนะครับภายในนะครับผม Pajero Sport รุ่น Prime ของเราเพิ่มเติมเข้ามาคือจอผู้ขับขี่นะครับเป็นจอ แอล ซี ดี ขนาดแปดนิ้วเพิ่มความโฉบเฉี่ยวเพิ่มไลฟ์สไตล์ของเรามากยิ่งขึ้นพร้อมนะครับตัวหน้าจอตัวนี้ยังทำงานควบคู่กับกล้องมองหลังด้วยถ้าเกิดมีวัตถุอยู่ด้านหลังเขาจะขึ้นที่หน้าจอผู้ขับขี่เลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นสัญญาณเตือนแดงๆเลยว่าเข้าใกล้วัตถุฝั่งไหนนั่นเองนะครับพวงมาลัยนะครับสามก้านนะครับผมทรงสปอร์ตพร้อมตัว cruise control แบบ adaptive ให้ด้วยตัวนี้สามารถแปรผันความเร็วตามคันข้างหน้าด้วยใช้ได้ดีเวลาเดินทางระยะไกลนะครับผมด้านซ้าย multifunction ควบคุมเครื่องเสียงและควบคุมหน้าจอ แอล ซี ดี ของเราสามารถตั้งค่าได้ที่พวงมาลัยเลยนั่นเองนะครับผมอ่าตัวเบาะนะครับผมเบาะหนังเป็นสีดำนะครับผมตัวนี้จะแตกต่างจากตัว Pajero Elite ที่เป็นสีแดงเบอร์กันดีนะครับผมแต่ว่าตัวสีดำนี้ก็สะท้อนความร้อนได้เหมือนกันป้องกันความร้อนได้นะครับผมผ้าหลังคา รุ่น สองพันยี่สิบห้า ก็จะเป็นสีดำนะครับผมตัวนี้เพิ่มความหรูหราภายในห้องโดยสารได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็เกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเอง มาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับผมแล้วก็เบรกออโต้โฮด้วยนะครับเพิ่มความลดอาการเมื่อยล้าเวลารถติดไฟแดงนานๆนั่นเองสามารถเหยียบออโต้โฮได้เลยนะครับแล้วก็โมเดล สองพันยี่สิบห้า เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับตัวนี้ตัวด้านหลังนั่นเองนะครับผมตัวนี้เวลาเดินทางระยะไกลแล้วเกิดอาการเมื่อยหลังลูกค้าสามารถปรับได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์ตัวแรกนี้นะครับอ่าพอกดไปแล้วเบาะของเขาก็จะดันหลังขึ้นมานะครับลดอาการเมื่อยล้าเวลาขับขี่นั่นเองเพราะเวลาขับขี่นานๆบางทีก้มขับรถเนาะจอนะครับผมสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเชื่อมต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากับโทรศัพท์นะครับเพื่อแชร์ภาพขึ้นหน้าจอได้นะครับม่านบังแดดนะครับผมสำหรับคู่หน้าเลยมีไฟให้ทั้งคู่นะครับทั้งผู้โดยสารด้านข้างและผู้ขับขี่เลยนะครับแล้วก็ความปลอดภัยอย่างในรุ่น สองพันยี่สิบห้า นะครับตอนนี้อัปเดตเป็นถุงลมนิรภัยเจ็ดลูกแล้วนะครับปกติจะมีแค่คู่หน้าในรุ่น Prime นะตอนนี้เพิ่มมาให้แล้วหัวเข่านะครับผมเบาะด้านข้างสองฝั่งนะครับผมแล้วก็ม่านหลังคานั่นเองก็เพิ่มอีกห้าจุดนั่นเองครับสามารถ save ผู้โดยสารตอนหลังได้เยอะเลยนะครับผมในราคาเดิมนะครับ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผู้โดยสารตอนหลังนะครับปาเจโร่รุ่น Prime ของเราก็ยังมีจอกลางมาให้นะครับอย่างที่ผมบอกสามารถเชื่อมต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ได้สามารถแชร์ภาพจากโทรศัพท์ขึ้นไปที่หน้าจอได้ไว้สำหรับบุตรหลานของท่านไว้ดูการ์ตูนนั่นเองนะครับผมเวลาเดินทางไกลจะได้ไม่มีใครมารบกวนเนาะมาต่อที่ด้านหลังนิดนึงนะครับผมปาเจโร่ของเราพ่นสีดำเงาให้ที่สปอยเลอร์ด้านหลังด้วยนะครับผมตัดกับตัวขอบกระจกด้านนี้เลยจะตัดกับกระจกบานสุดท้ายนะครับผมไปที่ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับเพิ่มความโฉบเฉี่ยวและความสปอร์ตของปาเจโร่มากยิ่งขึ้นนั่นเองตัวนี้พ่นเยอะกว่าตัวปาเจโร่ Elite อีกนะครับผมให้ความสวยงามแล้วก็ไฟท้ายของ Pajero Sport นะครับผมเป็นไฟ แอล อี ดี เต็มระบบเลยไฟท้ายไฟถอยไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็จะมีตัวครอบมาให้นะครับผมตัวนี้จะเป็นครอบชุดแต่งเช่นเดียวกับด้านหน้านะครับเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างด้วยตัวครอบคิ้วคาดท้ายนะครับผมตัวนี้จะมีไฟนะครับผมตัวนี้เวลาลูกค้าเบรกนะครับก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะครับอ่าสวยงามเป็นสีดำเงานะครับผมไฟเบรกก็เป็นสีแดงด้วยนั่นเองด้านล่างนะครับผมตกแต่งด้วยชุดแต่ง Sport Rider M เช่นเดียวกันด้านล่างตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นไฟเบรกด้วยนะครับผมตัวนี้เวลาเบรกก็จะขึ้นทั้งตัวคิ้วคาดท้ายแล้วก็ตัวชุดแต่งด้วยนะครับก็จะเป็นทรงท่อคู่ท่อคู่ทรงใบไม้นั่นเองนะครับผมเป็นสีดำเงาเพิ่มความสปอร์ตให้กับปาเจโร่ของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับเป็นยังไงบ้างผมสำหรับ Pajero Sport รุ่น Prime ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมคันนี้ราคาล้านสามแปดหมื่นเก้าพันแต่ว่าตกแต่งให้เท่ากับตัวล้านห้าเลยนะครับผมด้วยงบเท่าเดิมราคาเดิมงบเท่าเดิมออกรถแทบไม่ต้องเสียอะไรเลยสนใจสามารถติดต่อมาทาง inbox ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.